มันจะเป็นยังไง ถ้าเราจะเปลี่ยนจากขาดำเป็นหมัดมังกร และการหาหมัดมังกร V สอง นี้ เรานั้นจะต้องเจอกับอะไรบ้าง และมันจะยากแค่ไหนกัน ก่อนที่จะไปรับชม ฝากคอมเมนต์อีโมจิรูปนี้มาให้ด้วยนะ เจ้า DZee ของเราก็ยังอยู่ที่เกาะฮันเตอร์ เพราะว่าก่อนนี้เราก็จะมาฟาร์ม bone กัน แต่ปัญหาก็คือตอนนี้เราก็ยังใช้หมัดซุปโย พี่แกก็เลย warp กลับมายังเกาะกลาง เพื่อที่เรานั้นจะเปลี่ยนเป็นขาดำซันจิเพราะว่าในตอนนี้เราก็ยังฟาร์ม mastery ไปไม่ถึงไหนเลยฮะ skill ก็ยังไม่ครบเลยนะครับเนี่ยลดอีกแล้วเลยครับเนี่ย ในตอนนี้ DZee โซนกำลังลดกระหน่ำจัดเต็มมากทั้งไก่ตัน Blox Fruits ที่ลดโหดมากๆ ไก่คิงเลกาซี่รวมถึงไก่ All Star กันด้วย และถ้าใครเป็นสายฟรีก็รีบไปสมัครสมาชิกได้เลย เพราะว่าทุกๆวันเสาร์เราจะมีไก่ตันศูนย์บาทแจกกันนะฮะ และในแฟนเพจของเราก็จะมีการแจก point กันด้วย รีบไปติดตามกันด้วยนะมึง อย่าลืมรีบไปสมัครสมาชิก และลุ้นรับ ไอ ดีฟรีในทุกๆอาทิตย์กันเลย ที่นี่ที่เดียว DZee โซนเว็บสุดเจ๋งของ DZee เองนะจ๊ะ จากนั้นพี่แกก็ได้มานั่งเรือน้อยเลยเว้ยเพื่อที่จะมุ่งหน้ากลับไปยังเกาะฮันเตอร์ และเรือไรๆของเราก็ได้เดินทางมาถึงเกาะนั้นกันอีกครั้งหนึ่งแต่ก่อนที่เราจะไปฟาร์มขาดำพี่แกก็ได้มาหาพ่อปู่คนหนึ่งเพราะว่าในตอนนี้ในตัวของเรามันก็มี bone อยู่และการทำหมัดมังกรเรานั้นก็ต้องสุ่ม bone ให้ได้ลูกไฟ ซึ่งมันก็เป็นลูกไฟเฉพาะในการทำหมัดเลยวันแล้วพี่แกก็จัดการสุ่มเข้าไปทันที และเราก็สุ่มอยู่ประมาณสามครั้งนะครับแต่เราก็ไม่ได้มาคืออะไรมาเลยว่าแล้วพี่แกก็ได้เดินทางเข้ามายังปราสาทเพราะว่าที่นี่นี่แหละที่เราจะใช้ในการฟาร์ม bone และก็ใช้ในการฟาร์ม mastery ของขาดำกันด้วย เพราะว่าผมจะฟาร์ม mastery ครบ สี่ร้อย เพื่อที่จะให้มันมี skill ครับ และก็เผื่อว่าในอนาคตเราจะทำหมัด God Human ไปด้วย พี่แกก็เลยจัดการฟาร์มฟาร์มที่นี่กันต่อไป ซึ่งในตอนนี้เราก็อยากฟาร์ม bone ให้ได้สักสามร้อยและเราก็จะไปสุ่มกันอีกครั้งนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้เราก็ยังสุ่มไม่ครบสิบอันเลยเพราะว่าในการสุ่มนี้มันก็จะมี cooldown ของมันกันด้วย cooldown ประมาณสองชั่วโมงกันเลยและเมื่อฟาร์มไปฟาร์มมาอยู่สักพักหนึ่งพี่แกก็อยากที่จะไปสุ่มกันแล้วล่ะฮะ เราได้มาแล้วสามร้อย bone นะไปสุ่มกันดูว่าจะได้หรือเปล่ารอบนี้ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะลุ้นเยี่ยวเหนียว ว่าแล้วพี่แกก็ได้มาหาพ่อปูผมก็ได้สุ่มจนหมดโบเลยนะฮะแต่เหลือจัดเชื่อเลยเว้ยว่าเราไม่ได้อะไรมาดีๆเลยได้แต่ตังกับ fragment มานี่แหละพี่แกก็เลยเสียใจนะฮะมันก็ทำให้เจ้า DZee ของเราได้กลับมาที่เดิมและก็จัดการฟาร์มอย่างกระหน่ำตำบอลในปราสาทแห่งนี้ก็ต่อไปซึ่งปราสาทด้านบนนี่แหละฮะผมก็คิดว่ามันน่าจะง่ายที่สุดในการฟาร์มแล้วเพราะว่าถ้าเป็นด้านนอกถึงแม้ว่าพวกมันมันจะฆ่าง่ายกว่าแต่การ drop โดนมันก็จะ drop น้อยกว่าด้านในส่วนด้านล่างมันก็อยู่ห่างกันเกินนะครับขี้เกียจวิ่งฟาร์มที่นี่แหละกูพี่แกก็ได้ฟาร์มฟาร์มแบบนี้กันต่อไปเรื่อยๆนะครับและเมื่อฟาร์มกันไปฟาร์มกันมาพี่แกนั้นก็มี bone พอสมควรและผมก็ลืมไปนะครับว่าเราเนี่ยสามารถสุ่มได้อีกสองครั้งเพราะว่าก่อนหน้านี้เราสุ่มไปแล้วแปดครั้งใช่ไหมแสดงว่าก็เหลืออีกสองครั้งนะครับที่เรายังสามารถสุ่มมาได้เราน่าจะสุ่มได้อีกหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวเราลองไปสุ่มกันสิเพื่อรอบนี้เราจะได้ของดีนะเวลาพี่แกก็จัดการสุ่มกับพ่อปู่เหมือนเดิมแต่ก็นั่นแหละฮะไม่ได้อะไรมาเลยลูกไฟก็ไม่เห็นสักอันเดียวท้อแท้อย่างแรงเลยพี่แกก็เลยกลับไปในปราสาทและก็ฟาร์มกับพวก creep เพราะว่าเป้าหมายที่เรามุ่งมั่นจะทำให้ได้นั่นก็คือการฟาร์ม Dark Step ให้ถึง สี่ร้อย mastery นั่นเองซึ่งผมก็จัดกระหน่ำตำบอลเลยนะครับและบอกเลยล่ะครับว่าฟาร์มง่ายมากเพราะว่าผมจะใช้ bug ผลพักกันเหมือนเดิมและเมื่อฟาร์มไปฟาร์มมาเพียงแค่สิบนาทีในที่สุด mastery ของขาดำซันจิมันก็มาถึง สี่ ร้อย mastery แล้วล่ะฮะร้อยจริงเลยรอเรือกูเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้นะครับขาดำของเราก็สามารถเปิดไฟได้แล้วนะนี่บอกเลยว่าอย่างสวยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเราก็ต้องฟาร์ม bone ต่อนะครับพอดีว่า น่าจะต้องใช้เป็นพันอันเลยนะกว่าจะได้มาซึ่งเอาจริงๆไอ้ขาดำติดไฟมันก็แรงมากๆนะฮะแถมมันก็สามารถ combo ได้ดีด้วยแต่ดูเหมือนว่าในปัจจุบันขาดำซันจิมันก็มีคนเล่นน้อยมากส่วนมากมันก็จะหนักไปทางหมัดก๊อตแล้วก็หมัดใหม่อะไรงี้เลยนานๆทีนะฮะกว่าจะเจอขาดำเนี่ยจากนั้นเมื่อขาดำของเราครบ mastery แล้วพี่แกก็จัดการฟาร์มดาบกันต่อไปซึ่งดาบแรกที่เราเลือกนั่นก็คือดาบเรนโกคุเพราะตอนนี้เรนโกคุของเรามันก็ยังมี skill ไม่ครบกันเลยละฮะซึ่ง mastery ที่เราต้องการฟาร์มมันให้ถึงนั่นก็คือสามร้อยห้าสิบและแสดงว่าเราก็ต้องฟาร์มแบบยาวๆแน่นอนเพราะเมื่อขึ้นสามร้อยเป็นอะไรที่ฟาร์มยากมากๆเลยแต่เราก็ไม่ย่อท้อนะครับพี่แกก็จัดการฟาร์มแบบนี้กันต่อไปฟาร์มแล้วฟาร์มอีกจนเราได้ bone มาเยอะแยะเลยละฮะจนในที่สุด mastery ของดาบเรนโกคุของเรามันก็ครบสามร้อยห้าสิบไปเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับนี่มันซีรีส์ทำหมัดมังกรหรือว่าซีรีส์ฟาร์มมัดก็ไม่รู้นะครับเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรอะนะถือว่าฟาร์มมัดไปในตัวก็แล้วกัน และในตอนนี้ดาบเรนโกคุของเรานะครับก็มีแล้วสอง skill เลยนะครับผมนั่นก็คือ skill Z พุ่งไปฟันแบบนี้นะครับแล้วก็ skill X นะครับมันสามารถชาร์จได้ด้วยไอ้เออยังแรงนะครับรวม burn เข้าไปด้วยและต่อไปมันก็เป็นคิวของดาบ Midnight Blade กันพี่แกก็เลยจัดการฟาร์มกันนะครับแต่ดาบ Midnight Blade นี้ skill ที่สองของมันก็แค่สามร้อยยี่สิบห้าเท่านั้นแสดงว่ามันน่าจะฟาร์มเร็วกว่าดาบเรนโกคุเมื่อตะกี้แน่นอนเลยฮะและจากนั้นเมื่อผมฟาร์มไปอีกสักพักหนึ่งพี่แกก็ได้ไปหาพ่อปู่กันอีกครั้งเพราะว่าในตอนนี้เราก็สะสม bone ได้มากพอสมควรแล้วล่ะฮะและผมก็จัดการโซมเพื่อที่เราจะหาลูกไฟกันแต่เหลือจะเชื่อแหละครับพี่น้องครับว่าผมไม่ได้ไรมาเลยสักอย่างเดียวไอ้น้องบ่าวใส่ไม่ดอกไม้กูมังนี่พี่แกก็เลยจำใจต้องกลับเข้ามาในปราสาทอีกครั้งและผมก็ได้ลงมาด้านล่างนะครับซึ่งผมก็ได้ใช้ผลพระบวกกับดาบ Midnight Blade ในการ เอ เอฟ เค การฟาร์มกันเลยซึ่งบอกเลยล่ะครับว่าการฟาร์มที่จุดนี้เนี่ยสามารถ เอ เอฟ เค ได้ทั้งคืนกันเลยล่ะฮะตื่นมานี่ mastery ของดาบ max แน่นอนผมรับประกันถ้ามีคูณสองด้วยนะแต่เมื่อฟาร์มไปฟาร์มมาผมก็รู้สึกเบื่อนะครับนั่งมองมันอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยพี่แกก็เลยวิ่งวุ่นแถวๆนั้นเพื่อที่ผมจะฟาร์มให้เร็วขึ้นและก็จัดการฟาร์มแบบยาวยืดจนในที่สุด mastery ของดาบ Midnight Blade มันก็ครบทั้งสอง skill แล้วเราได้มาอีกหนึ่ง skill แล้วนะครับตอนนี้ดาบ Midnight มีสอง skill ทั่วแล้วนะครับ อีปรึบอีกทีโอเคครับ ฟาร์มกันต่อไปซึ่งเอาจริงๆทั้งสองดาบที่ผมได้ฟาร์มมาก่อนหน้านี้มันก็เป็นดาบที่สามารถล่าค่าหัวได้แบบง่ายๆเลยทั้งเรนโกคุที่ damage โคตรแรงและก็ดาบ Midnight Blade ที่สามารถ combo ได้แบบโคตรดีบอกเลยแหละครับว่าล่าค่าหัวชิวๆจากนั้นมันก็มีอีกหนึ่งดาบนะครับที่เรายังไม่ได้ฟาร์มอะไรเลยนั่นก็คือดาบ Long Sword ที่มันปรับใหม่มาแบบโคตรเฟี้ยวเลยนะฮะตอนนี้แต่ดาบนี้ผมก็ยังไม่ค่อยเห็นใครล่าค่าหัวกันเลยเนาะไม่เคยเห็นจริงๆนะครับเนี่ยไม่เคยสู้กันด้วยไม่แน่ใจว่าจะโหดในการล่าค่าหัวขนาดไหนนะพี่แกก็ได้ฟาร์มแบบนี้กันต่อไป และก็ยังดีนะครับที่ดาบนี้มันก็เป็นดาบของโลกสองและเพียงแค่สองร้อย mastery เท่านั้น skill ของมันก็จะครบทั้งสอง skill เลยบอกเลยล่ะครับว่าเร็วโคตรๆดาบนี้และตอนที่ผมกำลังฟาร์มอยู่ตอนนี้มันก็เป็นตอนดึกๆแล้วนะครับดึกแบบประมาณตีหนึ่งตีสองเลยก็ว่าได้นะฮะทำให้แน่ตอนนั้นพี่แกก็กำลังจะไปนอนและผมก็ได้ลงมาที่ด้านล่างของปราสาทนี้แล้วก็จัดการ เอ เอฟ เค กันทั้งคืนเลยจนเมื่อตื่นขึ้นมาในตอนเช้าเหลือจะเชื่อแล้วเว้ยว่าดาบของเรา mastery max และเราก็ได้ bone มาเต็มที่ขี้เต็มส้วมกันเลยเด็กและผมก็จัดการยืน เอ เอฟ เค นะครับจนตอนนี้ Gravity Cane ของเราก็ max ไปแล้วนะครับตังก็ขึ้นมาตั้งหลายล้านเลยนะครับส่วน bone ของเราก็มีอยู่ สามพันเจ็ดร้อย นะครับ เอ เอฟ เค ทั้งคืนนะครับขึ้นมา สามพันเจ็ดร้อย ยิดเก้และเมื่อเราได้ bone มาแบบกระหน่ำตำบอลขนาดนี้กันแล้วพี่แกก็ได้มาหาพ่อปู่คนดีคนเดิมและเราก็ไม่รอช้าละครับพี่แกก็จัดการสุ่มๆไปและก็เหลือจะเชื่อเลยเว้ยว่าในรอบนี้เนี่ยผมนั้นก็ได้ลูกไฟมาด้วยแต่ลูกไฟอันนี้มันก็ไม่ใช่ลูกไฟที่เราต้องการนะเนาะเพราะว่าลูกไฟอันนี้มันก็เป็นลูกไฟเรียกบอสเคียวนะฮะและเราก็ไม่รอช้าแล้วเว้ยถึงแม้ว่าเราจะมีคนเดียวในเซิร์ฟแต่พี่แกก็จัดการเรียกบอสเคียวมาและผมก็จัดการตบมันเพียงแค่ตัวคนเดียวกันเลยเอาไว้ร้อยกันเลยตบคนเดียวเลยกู
ต่อมันคนเดียวก็เฟี้ยวได้ต่อมันทำอะไร
จากนั้นพี่เกก็จัดการตบตัวไปเหมือนเดิมโดยที่เราหวังนะครับว่าเรานั้นจะได้เคียวมาซึ่งเคียวมันก็เป็นดาบแดงเลยนะฮะดาบที่มันแรงใช้ได้เลยแหละและเมื่อมันตายเราก็ได้มาแค่ของกากๆเท่านั้นเองแหละครับแถมอันนี้เราก็ได้มาแล้วด้วยนะมึงพี่แกก็เลยกลับมาหาพ่อปู่และก็จัดการใช้ bone สุ่มที่เหลือจนผมนั้นสุ่มได้ครบสิบครั้งแต่เราก็ไม่ได้สิ่งที่เราต้องการมาเลยละฮะโอเคนั้นต้องรออีกสองชั่วโมงกันเลยทีเดียวแต่แล้วเนี่ยตอนนั้นเองเพื่อนของเราก็ได้บอกเอาไว้ว่าในเซิร์ฟของพี่แกพี่แกก็สุ่มได้ลูกไฟเรียกบอสกันอีกแล้วนะฮะไม่ผมได้ warp มายังเซิร์ฟพี่แกแล้วก็จัดการไปสู้กับไอ้บอสเคียวตัวนั้นกันอีกครั้งกันเลยและถึงแม้ว่าเราจะสู้แบบสองรอบติดติดกันแต่เมื่อมันตายเราก็ยังไม่ได้เคียวมาเหมือนเดิมเลยแล้วกูต้องสู้อีกกี่รอบวะเนี่ยและเมื่อไม่ได้ในรอบนี้แล้วพี่แกก็ต้องรอเวลาในการสุ่ม bone กันอีกครั้งและในระหว่างที่เรารอผมก็ได้ชวนเพื่อน warp กันไปยังเกาะกลางเพื่อที่เราจะไปดูบอสอีริดกันสักหน่อยนะครับว่ามันเกิดแล้วหรือยังและผลปรากฏว่ามันก็เกิดพอดีแถมมันก็ดันเกิดที่เกาะขี้เต่ากันด้วยพี่แกก็เลย warp มายังเกาะนั้นและผมกับเพื่อนก็ได้วิ่งหามันอยู่ประมาณนึงและเมื่อเราเจอแล้วเพื่อนของเราก็ปล่อยให้เราจัดการมาเลยแต่เมื่อมันตายเราก็ไม่ได้อะไรมาจากมันกันเลยขอถ้วยน้ำชุบอีกทีแต่ถึงแม้ว่ามันไม่ให้ถ้วยน้ำชุบเราแต่เราก็ได้ผ้าคลุม hunter สีเขียวซึ่งเป็นอดีตของใส่ที่ผมชอบใส่มากเลยนะฮะเพิ่ม damage อะไรต่างๆด้วยนิดหนึ่งโคตรแก้วอะจากนั้นผมก็คิดว่าเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนหมัดกันสักหน่อยซึ่งผมก็เลือกเป็นหมัด electric เพราะว่าหมัดนี้มันก็เดินทางได้รวดเร็ว skill พุ่งทั้งสองสาม skill กันเลยและจากนั้นพี่แกก็ได้เดินทางมายังแมนชั่นเพื่อที่เราจะมาลองสุ่มผลกันสักหน่อยเพราะว่าผมก็ไม่ได้สุ่มผลมาหลายวันแล้วนะครับเนี่ยและเมื่อมาสุ่มผลบังเอิญล่ะครับว่าเราเนี่ยได้ผลเหมือนเพื่อนเราเลยผล rocket ใช่ไหมมึงซึ่งในตอนนี้บอกเลยล่ะครับว่าเราเนี่ยก็ต้องรออีกประมาณชั่วโมงกว่าๆกันเลยกว่าที่เราจะสามารถสุ่ม bone ได้กันอีกครั้งผมกับเพื่อนก็เลยเดินทางกลับมายังโลกแรกกันเพราะอะไรนะเหรอเพราะว่าในตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ฮาคิสังเกต วี สอง มาเลยไงล่ะมึงและเมื่อมาถึงโลกแรกแบบนี้แล้วพี่แกก็จัดการฟาร์มฮาคิสังเกตกันเลยซึ่งเราเนี่ยก็ต้องฟาร์มฮาคิสังเกตในการหลบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแบบนี้ให้ได้เยอะๆนะครับพี่แกก็เลยจัดการหลบแบบดิจิตอลและเมื่อฮาคิหมดพี่แกก็จัดการเข้าเกมใหม่และเราก็ได้หลบปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บแบบนี้กันต่อไป และเมื่อหลบไปสักพักพี่แกก็ได้เดินทางมาหาพี่อุซบหรือว่าพี่กอนอุซบของเรานั่นเองเพื่อที่เราจะมาดูว่าในตอนนี้เนี่ยผมนั้นหลบไปกี่ครั้งแล้วนะฮะ ไหนดูหน่อย ฟาร์มอยู่นานแล้ว พันสี่ โอ้ ซึ่งเอาจริงๆเราก็น่าจะฟาร์มไม่ถึง ห้าพัน เพื่อที่เราจะสามารถเปิดฮาคิสังเกต วี สอง ได้แต่ตอนนี้เพียงแค่พันกว่าๆโอ้ my god ไม่รู้ตอนไหนอีเซนแล้วครับนี่แต่ก็ยังดีนะครับที่เราเนี่ยใช้ผ้าคลุมกระตาคุริเพื่อว่ามันจะสามารถช่วยในการฟาร์มของเราได้ด้วยพี่แกก็เลยจัดการหลบปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บแบบนี้กันอีกเป็นสิบสิบรอบเลยนะฮะสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบกันเลยทีเดียวและเมื่อผมฟาร์มอยู่แบบนี้อีกประมาณครึ่งชั่วโมงพี่แกก็ได้กลับไปดูนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยเรานั้นได้กี่ครั้งกันแล้ว โอ้ เพิ่งสองพันอ้าว เหลือยังสามพันเอาจริงๆมันก็ท้อเหมือนกันนะครับเนี่ยหลบอยู่ตั้งนานแม่งมาแค่ สองพัน กว่าเองเลยครับเนี่ยพี่แกก็เลยจัดการหลบๆแบบนี้กันต่อไปอีกประมาณ สิบยี่สิบ นาทีและผมคิดว่าพักเพียงแค่นี้ก่อนก็แล้วกันเราก็ค่อยมาฟาร์มต่อในอนาคตนะฮะใช้ วี หนึ่ง ไปนี่แหละ วี สอง ค่อยใช้ตอนล่าค่าหัวก็พอมันนั้นก็ทำให้เราได้วาร์ปกลับมายังโลกที่สามกันต่อเลยเมื่อกลับมายังโลกที่สามแล้วพี่แกก็รีบไปดูนะครับว่าในตอนนี้เรานั้นสุ่มได้แล้วหรือยังแต่เมื่อมาดูก็ยังไม่ถึงเวลาในการสุ่มกันเลยพี่แกก็เลยมาหลบพวกมอนเพื่อฟาร์มฮาคิแถวๆนั้นกันต่อและเมื่อฟาร์มไปฟาร์มมาสักพักปรากฏว่าในตอนนี้เราก็สามารถสุ่มได้แล้วล่ะครับและแล้วผมก็จัดการสุ่มไปและเหลือจัดเชื่อแล้วเว้ยมึงว่าเพียงแค่ครั้งแรกในการสุ่มครั้งนี้เรานั้นก็ได้ลูกไฟที่เราต้องการมาเลย เฮ้ย ยัดแก ได้แล้วไว้ ได้เร็ว ได้แล้วซึ่งไอ้ลูกไฟอันนี้แหละฮะที่เราต้องการมากเพราะว่ามันจะใช้ในการซื้อหมัดมังกรได้จากนั้นพี่แกก็ได้มาคุยกับคนที่ขายหมัดมังกรที่ด้านบนนะฮะซึ่งบอกเลยแหละครับว่าอยู่สูงเร็วกว่าที่จะขึ้นได้นี่หนักเอาการเลยเพราะว่าผมนั้นไม่มีผลที่สามารถบินได้กันด้วยและแล้วผมก็จัดการซื้อกันแต่ผลปรากฏว่าในตอนนี้เราก็ยังซื้อหมัดมังกรไม่ได้นะครับนั่นก็เพราะว่าหมัดมังกร วี หนึ่ง ของเรามันก็ยังมี mastery มาครบสี่ร้อยนั่นเองพี่แกก็เลยวาร์ปกลับมายังเกาะกลางและผมก็ได้เปลี่ยนมาเป็นหมัดมังกร วี หนึ่ง และปรากฏว่าในตอนนี้ mastery ของหมัดมังกรมันก็เพียงแค่สามร้อยสิบห้าเท่านั้นเองกูต้องฟาร์มอีกแล้วเลยครับเนี่ยแต่ก่อนที่เราจะไปฟาร์มพี่แกก็ได้มาหาเจ้าบอสอีริกกันสักหน่อยและมันก็เดินไปเกิดที่เกาะแกทรีนะฮะมันก็ทำให้เรากับเพื่อนเนี่ยเดี๋ยววาร์ปไปยังเกาะนั้นและเมื่อมาถึงแล้วเราก็รอช้าอยู่ใหญ่ล่ะอัดสตีใส่รูหน้ามาเลยแล้วเมื่อมันตายมันก็เหมือนเดิมเลยแหละครับคือเราก็ยังไม่ได้ถ้วยน้ำชุบมันมาอยู่ดีเมื่อไหร่กูจะได้ไปเนี่ยจากนั้นผมก็ขอให้เพื่อนเนี่ยมาส่งเราที่เกาะช็อกโกแลตแลนด์ซึ่งผมก็ตั้งใจมาฟาร์มที่เกาะนี้เพราะว่าที่เกาะนี้มันก็ฟาร์มง่ายที่สุดแล้วล่ะและผมนะก็อยากฟาร์มช็อกโกแลตเพราะว่าในอนาคตเราก็ต้องใช้มันกันด้วยและพี่แกก็จัดการฟาร์มอยู่แบบนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงกันเลยละฮะจนในที่สุดหมัดมังกร วี หนึ่ง ของเรามันก็มี mastery มาถึงสี่ร้อย mastery แล้วละเว้ยพี่แกก็เลยขอให้เพื่อนของเราวาร์ปกลับไปส่งที่เกาะนั้นกันอีกทีและเมื่อกลับมาในรอบนี้ผลปรากฏว่าเราก็สามารถซื้อหมัดมังกร วี สอง ของเราได้เลยล่ะครับท่านผู้ชม มาเว้ย ดูดีได้แล้วหรือยัง What good โอเคเงินสามล้านแล้วก็ fragment ห้าพัน นี่
มันมังกรได้ไปแล้วเว้ย
ต่อไปจะเป็นหมัดอะไร ฝากติดตามต่อด้วยนะเว้ย และถ้าใครไม่อยากฟาร์มเอง ก็สามารถไปซื้อไก่ตันต่างๆได้ที่ DZee โซนกันเลย มีสินค้าต่างๆ มากมายเลยนะจ๊ะ โอเคไปละ